วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องหินน้ำมันนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องถ่านหินไปแล้วใช่ไหมเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ มีอยู่3ประเภทด้วยกันใช่ไหมคะมีถ่านหินมีหินน้ำมันแล้วก็มีปิโตรเลียมนะคะครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง ถ่านหินไปแล้ว ครั้งนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องหินน้ำมันนะคะหินน้ำมันเนี่ยเป็นแร่เชื้อเพลิงชนิดหนึ่งนะคะซึ่งหินน้ำมันเนี่ยจะอยู่ในรูปของหินดินดานนะคะเนื้อของ หินดินดานเนี่ยมันจะเป็นเนื้อละเอียดถูกไหม ดังนั้นตัวหินน้ำมันเนี่ยก็คือมันเป็นเชื้อเพลิงที่อยู่ในรูปของหินดินดานเนื้อละเอียดนะคะซึ่งหินน้ำมันเนี่ยมีคุณภาพดี จะมีสีน้ำตาลนะคะหรือว่า สีน้ำตาลไหม้จนถึงสีดำนะคะ สมบัติของหินน้ำมันเนี่ยจะมีสมบัติติดไฟได้นะคะ เรามาดูการเกิดกระบวนการในการเกิดหินน้ำมันนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ย มันเกิดหินน้ำมันเนี่ยเกิดจากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์ภายใต้แหล่งน้ำถูกไหมอย่างเช่นทะเล เนี่ยมีซากพืชซากสัตว์จำนวนมากใช่ไหมคะเพราะมีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำทะเลเนี่ยมีจำนวนมากใช่ไหมคะพอ พืชและสัตว์ทะเลเนี่ยมันตายมันก็เกิดการทับถมกันอยู่ภายใต้ก้นของทะเลถูกไหมพอระยะเวลาผ่านไป เกิดแผ่นดินไหวบ้างเกิดภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำบ้างใช่ไหมคะ ตัวของซากพืชซากสัตว์พวกนี้มันก็จะลึกลงไปใต้พื้นดินนะคะ กระบวนการแรกในการเกิดหินน้ำมันก็คือซากพืชซากสัตว์พวกสาหร่ายรวมถึงสัตว์เล็กๆที่อยู่ใน แหล่งน้ำเนี่ยอย่างเช่นพวกแพลงก์ตอนพวกปลาเนี่ยมันก็จะจมลงสู่ใต้แหล่งน้ำใช่ไหมคะแล้วก็สะสมพอกตัวเป็นชั้นอยู่ในแหล่งน้ำนะคะซึ่งมีปริมาณของออกซิเจนน้อยนะคะ จากนั้น กระบวนการที่2เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปีเนี่ยเปลือกโลกเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงถูกไหมมันเกิดการทรุดตัวลงเกิดแผ่นดินไหวเกิดการแยกของแผ่นเปลือกโลกเกิดอะไรอีกอะ การระเบิดของภูเขาไฟใต้ทะเลอะไรพวกนี้ค่ะก็จะทำให้เปลือกโลกเนี่ยมันเกิดการทรุดตัวลงไปถูกไหมคะซากพืชแล้วก็ซากสัตว์เนี่ยมันก็จะ รวมไป ซากพืชซากสัตว์รวมไปถึงพวกแร่ธาตุต่างๆเนี่ย ที่ผุพังจากชั้นหินเนี่ยซึ่งเป็นสารอินทรีย์จะถูกทับถมลงไปลึกมากขึ้น อุณหภูมิเนี่ย ภายใต้เปลือกโลกของเราเนี่ย มันมีทั้งความดันมีทั้งอุณหภูมิใช่ไหมคะ ยิ่งพวกซากพืชซากสัตว์เหล่านี้เนี่ยมันอยู่ลึกลงไปใต้ดินมากขึ้นเนี่ยอุณหภูมิของมันเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นนะคะเพราะว่ามันได้รับความร้อนมาจากแก่นโลกนั่นเองแก่นโลกเนี่ยก็จะแผ่ความร้อนไปยังชั้นอื่นๆใช่ไหมคะพวกซากพืชซากสัตว์เหล่านี้ก็จะได้รับความร้อนจากแก่นโลกด้วยเหมือนกันนะคะ กระบวนการที่3นะคะเมื่อเวลาผ่านไปภายใต้ความร้อนความ กดดันที่มันเพิ่มสูงขึ้นน้ำที่อยู่ในซากพืชแล้วก็ซากสัตว์เนี่ยก็จะระเหยออกไปจนหมดนะคะสารอินทรีย์ที่อยู่ในซากพืชแล้วก็ซากสัตว์เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปอยู่ในรูปของสารประกอบเคอโรเจนนะคะ จากนั้นสารประกอบเคอโรเจนเนี่ยเมื่อผสมกับตะกอนดินที่ถูกอัดแน่นจะกลายเป็นหินน้ำมันนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยหินน้ำมันเนี่ยจึงเป็นลักษณะของหินตะกอนที่มีเนื้อละเอียดนะคะมีสีน้ำตาลหรือว่าสีน้ำตาลไหม้แล้วก็มีสารประกอบเคอโรเจนเป็นองค์ประกอบนั่นเองนะคะสีดำ เป็นชั้นบางๆนะคะแทรกอยู่ ระหว่างชั้นหินตะกอนคล้ายกับหินที่มีที่เป็นแหล่งกำเนิดของปิโตรเลียมนะคะแต่ว่าหินน้ำมันเนี่ยจะมีปริมาณเคอโรเจนที่มากกว่า หินน้ำมันกับเคอโรเจนมันต่างกันตรงไหนมันต่างกันที่ปริมาณของ ปิโตรเลียมกับหินน้ำมันต่างกันที่ปริมาณของเคอโรเจนนะคะ ตัวปิโตรเลียมเนี่ยก็มีเคอโรเจนเหมือนกันแต่ว่าน้อยกว่าหินน้ำมันตัวหินน้ำมันเนี่ยจะมีปริมาณเคอโรเจนที่มากกว่านะคะ การใช้ประโยชน์จากหินน้ำมัน มาดูผลิตภัณฑ์ อันนี้เป็นกระบวนการในการเกิดนะคะอันแรกก็คือเกิดจากซากพืชซากสัตว์ใช่ไหมมันเกิดการตายแล้วก็ทับถมกันใช่ไหมคะ ต่อไปผลิตภัณฑ์ที่ได้จากหินน้ำมันนะคะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากหินน้ำมันน้ำมันก๊าซน้ำมันตะเกียงพาราฟิน น้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันหล่อลื่นไขเนฟทาแอมโมเนียมซัลเฟตพวกนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากหินน้ำมันทั้งหมดนะคะ ในการใช้ประโยชน์จากหินน้ำมันเนี่ย หินน้ำมันเนี่ย หลักๆเลยก็คือใช้เป็นเชื้อเพลิงใช่ไหมคะโดยที่เขาจะนำหินน้ำมันเนี่ย มาบดให้เป็นผงแล้วก็พ่นเข้าไปในเตานะคะที่ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะซึ่งพลังงานความร้อนที่ได้จาก หินน้ำมันเนี่ยจะใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าเราเอาหินน้ำมันไปผลิตกระแสไฟฟ้าก็ได้เหมือนกันนะคะลักษณะของหินน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของหินดินดานเนื้อละเอียดใช่ไหม เวลาที่จะนำไปใช้เนี่ยก็คือจะต้องเอาหินน้ำมันเนี่ยไปบดก่อนไปบดให้มันละเอียดแล้วก็พ่นเข้าไปในเตานะคะซึ่งเตาอันนี้มันจะต้องมีลักษณะการออกแบบมาโดยเฉพาะ เพื่อใช้กับหินน้ำมันโดยเฉพาะนั่นแหละนะคะดังนั้นหินน้ำมันเนี่ยก็เป็นพลังงานความร้อนที่ให้ ส่วนใหญ่เนี่ยจะสามารถนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะคะ นำไปทำอะไรได้อีกเอ่ย เป็นผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างก็ได้นะคะ กากที่มันเหลือใช้ จากการนำไปเป็นเชื้อเพลิงเนี่ย สามารถนำมา ผลิต เป็นผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างได้นะคะอย่างเช่นเอาไปผสมกับปูนซีเมนต์หรือว่าอิฐก่อสร้างก็ได้นะคะ